สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGunClub นะครับ ช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ และสำหรับคลิปนี้ TruckGunClub จะพามาพบกับ FXZ 360 แรงม้านะครับ เรามาดูรถแต่งสไตล์ทำงานนะครับ ก็ แต่งไหมก็แต่งนะครับ แต่ว่าเป็นสไตล์รถทำมาหากินเนาะเน้นใช้งาน นี่ก็เหมาะกับ งานวิ่ง หินทรายนะครับ อ้อยก็ได้นะครับคันนี้เพราะว่าสูงเสมอเก๋งใส่อ้อยลำก็ได้ครับ กระบะสังเกต จากในนี้ จากในคลิปก็ตัวแม่นี่จะยาวอยู่นะครับ น่าจะไปถึง6.50 เมตรเลย เนาะ เนี่ย ท้ายยาวอยู่นะครับ ก็แน่นอนครับขอบ นี้ก็จะมีล็อกดัม แล้วก็ตัวดันนะครับ เป็นกระบะเหล็ก จากอู่ ST Taylor นะครับ ตัวลูกนั่น 7 เมตรนะครับ ความสูงโดยประมาณ นะฮะอันนี้ 4 ไม้ ประมาณ 1.50 เมตรเนาะเพราะว่าสูง 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวสูงเนี่ย80 เซนนะครับ80 เซนฝาทึบเนี่ย80แล้วก็ ช่อง ตำแหน่งช่องไม้เนี่ยครับอีก ประมาณ 70-80 เซนก็อยู่ประมาณ 1.50 เมตร 60 ครับผม นี่ คือจากประสบการณ์เนาะเพราะว่าแต่ละช่องไม้เนี่ยประมาณ10 เซน10 เซน ช่องเว้นช่องอะครับผม ข้างบนเป็นตะแกรง แบบเต็มนะครับเนี่ย ขึ้นไปปึ๊บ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  มาเดี๋ยวผมปีนให้ดูครับ ปีนขึ้นไปดูด้วยกัน นี่ เป็นแบบเต็มเนาะ ก็สะดวกครับในการ ขึ้นมาคุมผ้าใบนะครับ หรือถ้าเกิดวางอ้อยก็เรียงได้ตรงนี้ป้องกันหลังคาเก๋งได้ดี เหมาะครับเหมาะมากอันนี้เป็น ไว้เป็นแนวทางนะครับ หลังคาเก๋งเนี่ยคุมได้ดี ใช้แบบเต็มเลยตะแกรงเต็ม อันนี้เรียกว่าถูกต้องตามกฎหมายขนส่งกำหนด ทุกประการ <laughs> เราก็มาดูกันแบบ รถทำมาหากินแล้วก็ใช้งานมันทนั้นง่ายด้วยใช้งานก็ สวยๆนะครับ หนึ่งพ่วงนะครับผม นี่ก็เป็น ยูโร 3เป็นเจนท้ายๆแล้วครับ เพราะว่ากำลังจะหมดแล้วรถต่อไปก็เป็น ยูโร 5 แล้วนะครับ ของ Isuzu เนาะ ตัวท้ายนะครับ ฝาท้ายนะครับฝาท้ายข้อสังเกตตัวนี้จะเป็นแบบตอนเดียวนะฮะ ก็จะมีแค่ล็อกปากนกแก้วตัวนี้เนาะแล้วก็ ล็อกกันระเบิดล็อกดัม ล็อกฝาท้ายนะครับกันระเบิดไม่ใช่ล็อกดัมนะฮะล็อกฝาท้าย เนี่ย ก็ มีหูหิ้วตรงนั้นเลยก็คือเวลาที่จะยกดัมก็อย่าลืมนะครับที่จะ เอาไอ้ก้านนี้ออกก่อน ตัวล็อกฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนี้จะเปิดก็ต่อเมื่อ ยกดัมเท่านั้นนะครับ เป็นแบบตอนเดียว นี่ ตัวลูกติดตะแกรงลงสีครับก็ ใส่หิน ใส่ทรายนะครับ อย่าง ก็เป็นแขนลากนะครับแบบ ท่อนเดียวนะตอนเดียวเลย นะครับระยะก็เวลาถอยอะไรก็ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องยาวมาก ตัวแม่ก็ฝาท้ายตอนเดียวเหมือนกันครับ นี่เป็นกระบะดัมของ ST Taylor นะฮะ ก็ต่อแบบ ครบจบ เอาไปใช้งานได้เลย เนาะ นี่ ต่อ standard ขนาดไหนดูครับ กันชนหน้าก็ไม่ยื่นย้ำ เรียกว่าต่อไปใช้งานจริงๆลูกค้าเน้นใช้งานนะครับแล้วก็ การดูแลรักษาง่าย maintenance ง่ายครับอันนี้ แอบกระซิบบอกนะครับถ้ารถมาแบบนี้นี่ ราคาออกตัวหรือราคามือสองนี่ราคาไม่ค่อยตกนะครับ เพราะเราไม่ได้หมดกับการแต่ง <laughs> เนาะ ก็อีกหนึ่งตัวอย่างครับสำหรับรถที่เอามาใช้งานเอามาหากินเนาะก็ เอาที่ใส่แล้วมันใช้งานได้จริงเนี่ยอย่างเงี้ยบันไดจำเป็นต้องใช้สะดวกนะครับ คุมผ้าใบ ขึ้นหลังเก๋งใช้งานนะครับ กระจกข้างแล้วก็ ก้านกระจกอะไรพวกเนี้ยก็ standard ใช้ของศูนย์ของเดิมนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับแข็งแรงทนทานอยู่แล้ว นะ อ่ะครับก็เป็นอีก หนึ่งคันที่เราเอามาฝากกันนะครับ มีคอมเมนต์ก็ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับขอบพระคุณสำหรับการรับชมติดตามครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub ด้วยครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ